ฤดูร้อน พอเข้าฤดูร้อนก็พวกหนอนพวกเพลี้ยจะกวนมาก ก็เลย ไปขอตัว แมลงหางหนีบเนาะ จาก ศูนย์ส่งเสริมอาชีพเกษตรกรจังหวัดกำแพงเพชรมา เอามาปล่อย ในแปลง เพราะว่าตัวแมลงหางหนีบ เป็นตัวห้ำ นี่หน้าตาเขาจะเป็นอย่างนี้ ตูดจะมีอะไรหนีบๆ เป็นตัวห้ามพวกนี้จะกินทั้งเพลี้ยทั้งหนอน ในนี้ก็มีทั้งตัวอ่อน ระยะตัวอ่อนแล้วก็ตัวเต็มวัยเดินกันยุ่ยเยะไปหมดเลย เดี๋ยวเราจะเอาไปปล่อยในแปลงฝรั่ง ที่มีปัญหาเรื่อง เพลี้ย แป้งนะตอนนี้หลักๆก็เพลี้ยแป้งกับเพลี้ยอ่อน กวนที่ในแปลงฝรั่งมากเลย เราจะเอา แมลงหางหนีบ ที่เพาะไว้ในกล่อง ไปปล่อย ถามว่ายาเคมีใช้ได้ไหม มันก็ใช้ได้แต่ว่า มันก็เป็นอันตราย ต่อทั้งคนฉีด แล้วก็สิ่งแวดล้อม นั้นเราลองมาเล่นวิธีธรรมชาติดู มันมีผลงานจาก เพลี้ยแป้งค่อนข้างเยอะนี่ รอยดำๆที่ใบเนี่ย ก็จะเป็นเพลี้ยแป้งยังมีร่องรอยเพลี้ยแป้งอยู่ขาวๆเกาะอยู่ที่ใบมี ทีนี้ มันก็เป็นอาหารชั้นดีของเจ้าแมงหางหนีบตัวนี้ แมลงหางหนีบ เอาละแล้วก็ปล่อยลงดินไปเลย ให้เขาทำงานของเขา จะได้ ลดการใช้ สารเคมีเนาะ ใครๆจะชอบล่ะค่ะสารเคมี แพงก็แพง เวลาฉีดก็เป็นอันตรายต่อตัวคนฉีดด้วย สิ่งแวดล้อมด้วย ผู้บริโภคด้วย เอาลองวิธีนี้ดู ถ้าเขาคุมได้เราก็ ขยายเพิ่ม แล้วก็ เอามาปล่อยอีกเยอะๆคือถ้าเขากินอาหารใน สวนแล้วหมดเขาก็อาจจะไป แต่ทีนี้เราก็ต้องเก็บพันธุ์เอาไว้ เพาะขยายต่อ จะได้ มีไว้ใช้เรื่อยๆเนาะ นี่คือฝรั่งหงเป่าสือ ถ้าพวกมีเพลี้ยเข้าไปกวนมันก็จะเสียรูปไม่สวย เป็นรอยอะครับ เป็นรอยการทำลายจากพวกเพลี้ย อย่างเงี้ยที่ห่อไว้เนี่ย นะ ห่อไว้มันก็ยังเข้าไปทำลายในถุงต่อ ถามว่า มันกินได้ไหม กินได้ แต่ว่า ผู้บริโภคเขาจะรับไม่ค่อยได้กับสภาพ ลูกที่มันเป็นริ้วรอยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ใครๆก็อยากกินของสวย เดี๋ยวคราวหน้าเรามาดูวิธีเลี้ยงกันครับ